แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์ภาษาไทย ประมาณ 1,200 คำ สำหรับช่อง GearHub เกี่ยวกับ ขีปนาวุธของประเทศไทยปี 2025 และราคา พร้อม hook เปิด 30 วินาทีแรกที่ดึงดูดใจและมีintro ช่อง GearHub โดยไม่มีหัวข้อใด ๆ ทั้งสิ้น คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติกำลังพัฒนาขีปนาวุธของตัวเองที่มีพลังทำลายสูงและความแม่นยำระดับโลก ปี 2025 นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่โลกต้องจับตา เพราะขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่มีสมรรถนะที่ไม่แพ้ชาติใดในเอเชีย และราคาที่ทำให้ประเทศมหาอำนาจต้องเหลียวมอง รอดูให้จบเพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ จะทำให้คุณทึ่งแน่นอน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GearHub ช่องที่พาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือระบบขีปนาวุธแห่งอนาคต ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะที่นี่คือพลังแห่งเทคโนโลยีทางทหารที่แท้จริง ในปี 2025 ประเทศไทยเริ่มขับเคลื่อนโครงการพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีภายในประเทศอย่างจริงจัง ภายใต้การนำของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ซึ่งได้พัฒนา ขีปนาวุธ DTI 1A รุ่นอัปเกรดจาก DTI 1 เดิมที่มีระยะยิงสูงสุดถึง 180 กิโลเมตร สามารถบรรทุกหัวรบหนักกว่า 150 กิโลกรัม และควบคุมด้วยระบบ GPS ทำให้มีความแม่นยำสูงราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธของจีนหรือรัสเซียที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกัน แต่ดาวเด่นของปี 2025 คือ DTI 2 ขีปนาวุธยุทธวิธีรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยอาศัยความร่วมมือระหว่างไทยและอินเดีย มีระยะยิงไกลถึง 300 กิโลเมตร และมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 30 เมตรเท่านั้น เทคโนโลยีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากระบบ Prithvi III ของอินเดียแต่ถูกปรับให้เข้ากับภูมิประเทศของไทย ราคาต่อลูกอยู่ที่ราว 3.8 ถึง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นที่สั่งผลิต และยังมีโครงการสุดยิ่งใหญ่อีกโครงการหนึ่งที่โลกให้ความสนใจมาก การร่วมมือระหว่างไทยและอินเดียเพื่อสร้าง BrahMos-T ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นพิเศษ ที่สามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 3 และยิงได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตร ขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้สำหรับป้องกันชายฝั่งและเรือรบโดยเฉพาะ ส่วนหนึ่งขององค์การผลิตจะถูกตั้งอยู่ในประเทศไทย ทำให้ลดต้นทุนและเพิ่มความสามารถทางเทคนิคของคนไทย ราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ 5.5 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ไทยยังพัฒนา FALCON 25 ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้น ร่วมกับเกาหลีใต้ใช้สำหรับป้องกันฐานทัพและเขตยุทธศาสตร์สำคัญ ระยะยิงสูงสุด 25 กิโลเมตร สามารถสกัดเครื่องบินและโดรนได้อย่างแม่นยำ ราคาประมาณ 600,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อลูกซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับระบบป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ รัฐบาลไทยทุ่มงบประมาณมากกว่า 1.2 พันล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนโครงการขีปนาวุธทั้งหมดในปี 2025 เป้าหมายคือสร้างความมั่นคงภายในประเทศ และลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างชาติ ความร่วมมือกับอินเดียและอิสราเอลยังช่วยยกระดับเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำวิถีและการผลิตภายในประเทศอีกด้วย ความเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้มีแค่ด้านทหารเท่านั้น แต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ เกิดโรงงานผลิตชิ้นส่วนระบบนำทางและระบบควบคุมต่างๆ ซึ่งสร้างงานให้กับวิศวกรและแรงงานไทยจำนวนมาก และทำให้ประเทศไทยมีโอกาสกลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธในอนาคตอันใกล้ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือความยืดหยุ่นของระบบขีปนาวุธไทย ขีปนาวุธ DTI 2 สามารถติดตั้งได้ทั้งบนรถบรรทุก ฐานยิงภาคพื้นดิน หรือแม้แต่บนเรือรบ ซึ่งทำให้กองทัพไทยมีความคล่องตัวในการใช้งานสูงมาก นอกจากนี้ DTI ยังอยู่ระหว่างการพัฒนา DTI 3 ซึ่งคาดว่าจะมีระยะยิงระหว่าง 500-700 กิโลเมตร ซึ่งจะกลายเป็นขีปนาวุธร่อนรุ่นแรกของไทย หากสำเร็จประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกล ราคาต่อหนึ่งลูกอาจสูงถึง 7 ล้านดอลลาร์ แต่ประสิทธิภาพจะทัดเทียมกับขีปนาวุธของสหรัฐหรือรัสเซียเลยทีเดียว ประเทศไทยยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชั่นทางเรือของ DTI 2 สำหรับติดตั้งบนเรือฟริเกตและเรือตรวจการชายฝั่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพของกองทัพเรือ ปกป้องน่านน้ำและทรัพยากรทางทะเลของชาติ ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงเป้าหมายใหญ่ของประเทศไทย การสร้างสมดุลด้านพลังทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยต้องการมีขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง ราคาประหยัดและสามารถผลิตได้เอง เพื่อยืนหยัดอย่างมั่นคงในภูมิภาคที่มีการแข่งขันสูง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า โครงการนี้คือจุดเริ่มต้นของยุคทองแห่งอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย เพราะนอกจากจะเพิ่มพลังป้องกันตนเองแล้ว ยังช่วยสร้างชื่อเสียงระดับโลกให้กับประเทศไทยอีกด้วย เมื่อพูดถึงราคาและความคุ้มค่า ไทยกำลังแสดงให้เห็นว่าพลังไม่จำเป็นต้องแพงที่สุด แต่ต้องมีประสิทธิภาพสูงสุด DTI 1A ราคาประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ DTI 2 อยู่ที่ 4 ล้าน BrahMos-T 5.5 ล้าน และ Falcon 25 เพียง 600,000 ดอลลาร์ ถือว่าเป็นสมดุลที่สมบูรณ์ระหว่าง พลัง และงบประมาณ ประเทศไทยในปี 2025 จึงไม่ใช่แค่ประเทศท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่เป็นชาติที่กำลังสร้างอนาคตแห่งความมั่นคงด้วยสองมือของตัวเอง ขีปนาวุธที่ผลิตในประเทศไม่ได้มีแค่ความเร็วและระยะยิง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและอำนาจของชาติ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่จากเรา เพราะที่นี่คือ GearHub ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังของอนาคตมาบรรจบกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ GearHub พลังแห่งเทคโนโลยีสู่ขอบฟ้าแห่งอำนาจ อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนี้แบบเสียงพากย์สไตล์ YouTube เน้นจังหวะเร็วและเสียงดึงดูดใน 10 นาที ให้ด้วยไหมครับ แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์ภาษาไทย ประมาณ 1,200 คำ สำหรับช่อง GearHub เกี่ยวกับ ขีปนาวุธของประเทศไทยปี 2025 และราคา พร้อม hook เปิด 30 วินาทีแรกที่ดึงดูดใจและมีintro ช่อง GearHub โดยไม่มีหัวข้อใด ๆ ทั้งสิ้น คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ